อ่าอย่าผ่อนอย่าผ่อน กด <laughs> เออ ไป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  <laughs> โอเครอด มาเดินทางมาถึงแล้วนะครับเช้านี้กับบรรยากาศสดใสนะครับ กับภารกิจด่วน โอ้ แท็กค่อนข้างหย่อน ยังมาอยู่กับทีมงานเสียโต้งนะครับ กับภารกิจ กู้ชีพรถหกล้อ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีบุญเรืองเครื่องจักร กับภารกิจตามติดชีวิตเครื่องจักรยังคงตามติดเจ้า สามหนึ่งสอง ซี ยังต่อเนื่องครับ วันนี้ หกล้อลากข้าวโพดเม็ดนะครับ ติดอยู่ด้านใน ได้รับการแจ้งด่วนนะครับ เพราะว่าติดตั้งแต่เมื่อคืน ใส่ข้าวโพดไปสามอุ้มนะครับ น้ำหนักรวมสิบตันเฉพาะน้ำหนักบรรทุกครับ เดี๋ยว เราตามพี่มดไปดูการกู้ชีพกัน เทรลเลอร์ไม่สามารถเข้าไปด้านในได้นะครับเดี๋ยวเราลงเดินเข้าไป เช็ครายละเอียดแท็กสักครู่ หย่อนครับเดี๋ยวหลุดงานเข้าไปครับตามไปดูกัน เข้าไปจอดในนี้เลยไม่จอดไหน เลี้ยวขวาไปนู้นนะ ไปได้อยู่มันวะ
นี่อยู่แค่ตรงนี้เลยนะ
มากู้เขารถเราก็ติด นี่นะครับมาดึงเขา รถตัวเองก็ติดนะครับ นี่นะครับบรรทุกน้ำหนักประมาณสิบตันนะครับจมมิดเลย ฮะ รู้แล้วจังไหนก็บ่ขึ้นเนาะ จังไหนก็บ่มุมแมคโครดอกวะ เอาไปเอิ้นเหรอ ไปเอิ้นเตี่ย
ยังอ่ะลงวันละบาทเก็บยาไปเมื่อวานนี่
สามอุ้มบุญพูนเลยเหรอ
เออ ประมาณเก้าตันได้อ่ะ
บ่ขาดบ่ขาดเก้าตัน
สิบห้าตันบ่ขาดน้ำหนักรถอ่ะ
ทั้งน้ำหนักรถ
มันจะดึงเลยหรือโซ่ประขาดหรือ
ดึงได้แต่ขึ้นไปบ่ไปอีกเรื่องนึง
เอาดึงได้มันก็ดี
ย่านแต่มันโกยต่ำไปไหม
ฮะ
หน้าหวัดเสียวคือกันนะเนี่ย
แล้วตรงนั้นอ่ะมันลื่นนะนั่นน่ะ
เพราะว่าเราเราเดาบ่ได้
ตรงโค้งๆอ่ะโค้งมัน
วันนี้เรา
เอาปกติกระบังที่ไทยนี่
อ๋อ
<laughs>
พอพอ
หักไปพุ่นสิแกคือว่าหักไปพุ่นเดี๋ยวมันก็ลื่น
ปลดโซ่กันวะเอ็ม
หักไปพุ่นทีดินทั้งมูลมันเยอะหักไปพุ่น
ไอ
บอเอ็มเดี๋ยวอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่า
เอาแล้วแกคือบสตาร์ท
ปลดโซ่ลองเดินกันว่ารถหกล้อครับ ฮะ
ไอ้จอยคือบ่ติดรถอ่ะ โอ้ยังดีนะเนี่ยบ่เจอหลุมอีกอะ
มาเจอทางนู้นมันมาเจอทางนู้นมันเยอะอันนี้วิ่งประจำเลยลูกไง
อืม
อันนี้อันนี้น้ำมันซอกมาตั้งแต่
อันนี้มันมองดินแข็งเลย
ปอ ดินแข็งมันอยู่ตรงนี้แล้วตรงเนี้ยคือน้ำจากข้างบนมันไหลมาแล้วมันจะซอกเข้าใจบ่ แล้วดินแข็งมันอยู่แค่นี้ เอามาชมดีๆเด้อ
หวังว่าจะมาเจอหลุมอีกนะคงบ่มีหลุมอีกวะบ่ หลุมอะ บ่น่ามีอีกวะ <laughs> นับว่ายังดีครับอ่ะส่งสัญญาณดึงละโอ้โห โซ่ขาด แสดงว่าถึงจุดติดหนัก เดี๋ยวมัดโซ่ใหม่ครับ
ก็ขาดง่ายขาดตาย
ขาดมันติดหนักแล้วมั้ง หรือแกยังไม่ทันได้ปั่นช่วยไม่รู้
ก็หันไปปั่นไปสอง
เหรอเออ
โอ้ขาดวัดขาดวัด
เมื่อกี้ดึงรวบสองเส้นเหรอ มันอาจจะเกือบขาด ลาวแล้วดิ <laughs> ต้องเจอสลิงนะ
เดี๋ยวอยู่หลังรถไถไงเหนียวอีก
โอ้ไม่ได้อยู่เนี่ยบ่ไม่ได้เอามาเลยบ่ ลองอีกที รอสัญญาณก่อน มาแล้วมาแล้ว มามามาล้อขวาง ล้อมันขวางอะ พอปะ น่าจะได้แล้ววะ เราลองลองดูก่อนเนาะ เดี๋ยวลองดูก่อนครับ อ้าวไปเลยไปเลยไปเลย สบายไป เอาดินตรงไหนใส่อ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นครับ มันเป็นอะไรครับ
เราเราทำคอนเทนต์เฉยๆไม่มีอะไรทำ
หรือโอ้ไม่มีอะไรทำ ว่างจัด
ว่าง แต่ละปีมันต้องมี
เออแต่ละปีต้องมีครั้งหนึ่ง
หาคอนเทนต์ให้สิ
โอ้เมาเดียวก็เอาแล้วเนาะค่าคอนเทนต์นะ เดี๋ยวเอาดินไปใส่สักสองรถครับ ที่จริงวันนี้งาน เป็นงานลากทรายไปใส่คอนกรีตนะครับแต่ว่าเนื่องจาก ขอความ ร่วมมือมาแบบด่วนๆนะครับช่วย รถอ่าลากข้าวโพด ที่เกิดเหตุแบบ เอียง ความเสี่ยงจะคว่ำนะครับ ก็น่าเห็นใจครับเลยต้องมาช่วยกันก่อน เดี๋ยวเติมไว้สักสองรถครับแล้วรถไถไม่มีก็เดี๋ยว ต้องให้พี่มด มาจัดการเคลียร์ พอดีเป็นกรณีฉุกเฉินนะครับรถไถ ไม่ได้นัดกันไว้ไม่ได้เตรียมไว้นะครับเดี๋ยว เราให้พี่มดจัดการ เพราะว่าแค่ สองรถเองครับ ไม่ต้องใช้รถดันก็ได้ บริเวณนี้เสียหายบ่อยนะครับ อยู่ติดช่วงคลองนะครับแล้วก็น้ำกัดเซาะ เมื่อสักครู่ให้เสียโต้งมาใส่ไว้สองรถ ยังเหลือหกล้อที่ใส่ ข้าวโพดไว้ด้านในอีกหนึ่งคันนะครับ ที่จะต้องเตรียมออกมา คือรถของทางเสียออฟ จุดนี้เป็นจุดปัญหาโลกแตกของชาวบ้านที่ยัง ต้องการคำตอบนะครับ ซึ่ง ต้องการความช่วยเหลือแล้วทาง หน่วยงานไหนก็ยังไม่สามารถช่วยได้นะครับ ก็ยังคงช่วยเหลือกันเองมาตลอด พุ่งแล้วครับ เลย เดี๋ยวให้เสียต้องไปรอด้านนอกครับ อะไรเราเสียว่าอย่าผ่อนอย่าผ่อน กด <laughs> เออ ไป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  <laughs> โอเครอด เดี๋ยวให้พี่พจน์แต่งอีกนิดหน่อยครับ เสร็จเรียบร้อยครับภารกิจ การกู้ การติดลมของรถหกล้อนะครับซึ่งบรรทุกข้าวโพดสิบตัน ผ่านไปได้ด้วยดีครับ ก็เสียเวลาไปครึ่งวันนะครับ เหตุการณ์มันจำเป็นนะครับต้องช่วยเหลือกัน เดี๋ยวเราไปลุยงานต่อไปนะครับ ก็มีทั้ง ลากทรายไปรองถนนคอนกรีตนะครับแล้วก็งานลอก คอนกรีต ส่วนที่ชำรุดเสียหายนะครับ เพื่อเทใหม่ก็เดี๋ยว คอยดูงานต่อไปนะครับ ว่าจะไปลงงานอะไร ยังไม่แน่ไม่นอนครับ ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชม เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ผมกับทีมงานเสี่ยโต้ง ขออนุญาตจบคลิป สวัสดีครับ